ท่วมพี่น้องคะนี่คือปากท่อเด้อพี่น้องเด้อพูน้ำไหลมาจากคุณพี่น้องคะเนาะ เนี่ยค่ะ ดู คุณ มีสามสี่เขาจะมัก ชอบตรงนี้เนาะค่ะเนาะที่ท้ายทำให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ เป็นน้ำตกเลยล่ะพี่น้องค่ะพูดเนาะค่ะเนาะสิไหลมาจากคุณ เห็นเด้อค่ะเด้อสวัสดีกลับกล้อง ตัวสจาก็อยู่นี่ค่ะเจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะอืม โถเลยได้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันน้ำท่วมแล้วนะพี่น้องเนาะนี่สาวจ้าที่น้ำซาซา โอเคเนาะค่ะเนาะส่วนสาวจ๋าค่ะ สาวจ๋าก็อยู่นี่เด้อค่ะเด้อไว้จะยางเด้อพี่น้องเด้อ เดินให้ดูพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือท่อน้ำเด้อพี่น้องเด้อที่ไหลไปตั้งพูนเนาะค่ะเนาะ มาที่นี่สาวจ๋ามัก ชอบตรงนี้เนาะค่ะเนาะที่ท้ายทำให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ คือร่องรอยของน้ำท่วมเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยสิเป็นตะไคร่น้ำแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ สาวจ๋าก็สิย่างเอ๊ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ พูดละค่ะ ไหลไปทางพุ่นเด้อพี่น้องเด้อย่างได้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่ง นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือร่องรอยพี่น้องค่ะ ร่องรอยของน้ำเอ๊ะ เนี่ยค่ะ แทบสิบ่หลงเหลือเลยพี่น้องค่ะสิ เขาจะมัก ชอบตรงนี้เนาะค่ะเนาะที่ท้ายทำให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ เขาจะมัก ชอบตรงนี้เนาะค่ะเนาะที่ท้ายทำให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือร่องรอยเลยแหละพี่น้องค่ะ ร่องรอยของน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ สาวจ๋าสิย่างได้อพี่น้องเด้อน้ำซาซา โอเคเนาะค่ะเนาะส่วนสาวจ๋าค่ะ สาวจ๋าก็อยู่นี่เด้อค่ะเด้อไว้จะหนีเด้อพี่น้องเด้อ พูดละค่ะ ไหลไปทางพุ่นเด้อพี่น้องเด้อท่วมพี่น้องค่ะนี่คือปากท่อเด้อพี่น้องเด้อพูน้ำไหลมาจากพุ่นพี่น้องค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ดู คุณ มีสามสี่นี่ค่ะ คือร่องรอยของน้ำท่วมเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยสิเป็นตะไคร่น้ำแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ สาวจ๋าก็สิย่างเอ๊ะ พี่น้องเด้อ นี่ เพิ่งน้ำก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอือหือ สิถ่ายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ นี่ อึ๊บ นี่พี่น้องเบิ่งเอาก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะพอเลยได้พี่น้องเด้อแต่ว่ามันน้ำท่วมแล้วนะพี่น้องเนาะนี่สาวจ้าที่น้ำท่วมไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิจะกลับกล้องให้เบิ่งเด้อดูสิค่ะพี่น้องค่ะ สาวจ้าสามารถย่างได้เลยได้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ยค่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ พูดละค่ะ ไหลไปทางพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ มาคือเก่าพี่น้องค่ะ เราจะเอามาคือเก่าค่ะ สิมาให้เบิ่งพี่น้องเนาะ นี่คืออ่าร่องรอยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่นะ เป็นน้ำตกเลยล่ะพี่น้องค่ะพูดเนาะค่ะเนาะสิไหลมาจากพูน เห็นเด้อค่ะเด้อดิกลับกล้องตัวสจ้าก็อยู่นี่ค่ะเจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะอืม สิไทยทำให้เบิ่งแบบ สวยๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่ส่วนสจ๋า จะอยู่นี่ได้อสิไทยทำให้เบิ่งแบบ สวยๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่ส่วนสจ๋า จะอยู่นี่ได้อรอยความเสียหายพี่น้องค่ะ โอ้เนาะค่ะเนาะสิไปทั้งคุณ มึงดูค่ะดู อึ๊บ เนี่ยค่ะ แทบสิบ่หลงเหลือเลยพี่น้องค่ะสิ เจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะอืม ท่วมพี่น้องค่ะนี่คือปากท่อเด้อพี่น้องเด้อพูน้ำไหลมาจากคุณพี่น้องค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ดู คุณ นี่สามสี่เนี่ยค่ะ นี่คือร่องรอยเลยแหละพี่น้องค่ะ ร่องรอยของน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ เราจะสิย่างได้อพี่น้องเด้อพอเลยได้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันน้ำท่วมแล้วนะพี่น้องเนาะนี่สาวจ้าที่น้ำท่วมไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิจะกลับกล้องให้เบิ่งดูสิค่ะพี่น้องค่ะ สาวจ้าสามารถย่างได้เลยได้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ยค่ะ น้ำท่วมไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิจะกลับกล้องให้เบิ่งดูสิค่ะพี่น้องค่ะ สาวจ้าสามารถย่างได้เลยได้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ยค่ะ พอเลยได้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันน้ำท่วมแล้วนะพี่น้องเนาะนี่สาวจ้าที่นี่เด้อพี่น้องเด้อ พูดละค่ะ ไหลไปทางพุ่นเด้อพี่น้องเด้อน้ำท่วมไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิจะกลับกล้องให้เบิ่งดูสิค่ะพี่น้องค่ะ สาวจ้าสามารถย่างได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือร่องรอยเลยแหละพี่น้องค่ะ ร่องรอยของน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ เราจ้าสิย่างได้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เพิ่งน้ำก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอือหือ พี่น้องเด้อ นี่ เพิ่งน้ำก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอือหือ รอยความเสียหายพี่น้องคะ โอ้เนาะค่ะเนาะสิไปทั้งคุณ ดูค่ะดูรอยความเสียหายพี่น้องคะ โอ้เนาะค่ะเนาะสิไปทั้งคุณ ดูค่ะดูสาวจ๋ามัก ชอบตรงนี้เนาะค่ะเนาะสิท้ายทำให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ น้องเด้อ นี่ เบิ่งน้ำก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอือหือ เนี่ยค่ะ นี่คือร่องรอยเลยแหละพี่น้องค่ะ ร่องรอยของน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ สาวจ๋าสิย่างได้อพี่น้องเด้อสาวจ๋ามัก ชอบตรงนี้เนาะค่ะเนาะสิท้ายทำให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ ย่างได้อพี่น้องเด้อ เดินให้ดูพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือท่อน้ำเด้อพี่น้องเด้อที่ไหลไปตั้งพูนเนาะค่ะเนาะ มาที่นี่น้ำซาซา โอเคเนาะค่ะเนาะส่วนสาวจ๋าค่ะ สาวจ๋าก็อยู่นี่นะคะเด้อไว้จะ เป็นน้ำตกเลยล่ะพี่น้องค่ะพูดเนาะค่ะเนาะสิไหลมาจากพูน เห็นเด้อค่ะเด้อสิกลับกล้องส่วนสาวจ๋าก็อยู่นี่ค่ะว่ามันเป็นอย่างไร ว่ามันเป็นอย่างไร สิท้ายทำให้เบิ่งแบบ สวยๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่ส่วนสาวจ๋าอ่า จะอยู่นี่เด้อเพื่อนกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะอืม น้องเด้อ นี่ เพิ่งน้ำก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอือหือ พูดพี่น้องค่ะน้ำมันสิไหลมาจากคุณเนาะค่ะเนาะ แดงน้ำท่วมไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิจะกลับกล้องให้เบิ่งดูสิค่ะพี่น้องค่ะ เราจะสามารถย่างได้เลยได้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ยค่ะ เราจะมัก ชอบตรงนี้เนาะค่ะเนาะสิท้ายทำให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ เจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะอืม น้ำซาซา โอเคเนาะค่ะเนาะส่วนสาวจ๋าค่ะสาวจ๋าก็อยู่นี่นะคะเด้อไว้จะเบิ่งค่ะเบิ่ง เนี่ยค่ะ น้ำมันที่ไหลไปพุ่นเนาะค่ะเนาะอันนี้เหลือแต่ตะร่องรอยเท่านั้นพี่น้องค่ะแต่ทั้งเบิดทั้งมวลเนาะค่ะเนาะ มาคือเก่าพี่น้องค่ะ เราจะเอามาคือเก่าค่ะ สิมาให้เบิ่งพี่น้องเนาะ นี่คืออ่าร่องรอยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่น้ำซาซา โอเคเนาะค่ะเนาะส่วนสาวจ๋าค่ะสาวจ๋าก็อยู่นี่นะคะเด้อไว้จำท่วมไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิจะกลับกล้องให้เบิ่งเด้อดูสิค่ะพี่น้องค่ะ เราจะสามารถย่างได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ยค่ะ มาคือเก่าพี่น้องค่ะ เราจะเอามาคือเก่าค่ะสิมาให้เบิ่งพี่น้องเนาะ นี่คืออ่าร่องรอยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่น้ำ เป็นน้ำตกเลยล่ะพี่น้องค่ะพูดเนาะค่ะเนาะสิไหลมาจากพูน เห็นได้อค่ะเด้อดิกลับกล้อง ตัวสตาก็อยู่นี่ค่ะพี่น้องเด้อ นี่